โลก โลกมันเป็นอย่างไร มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น สำหรับผู้มาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ ต้องเรียนรู้ความจริงของโลกมนุษย์ เมื่อรู้ความจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นเอง ก็อย่างเดียว
มาเรียนเนาะ
จบแค่นั้นยังพอ
อืม มาเรียนมาเรียน
มันเป็นเอง ทุกอย่างเป็นเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทำสมบูรณ์แล้วอิ่มใจอย่างเดียว
อืม
คุณก่อไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วพระอาจารย์
นี่ ถ้าไม่อยากอยู่โลกนี้นะ
อ่า
ภาวนาเข้าถึงมรรคผลนิพพาน จึงจะจบ ถ้างั้นไม่จบ
ไม่ได้ต้องอยู่ก่อนพระอาจารย์ต้องอยู่ก่อนคนเซเว่นต้องการคุณก่อศักดิ์
นั่นแหละ อยู่ต่อจนวาระสุดท้ายของชีวิต
ใช่ครับ